เหรียญ2ยูโรค่ะ เหรียญต่างประเทศนะคะป้านาถรับเพียง2ยูโรนะคะ ในราคาเหรียญละนะคะ2ยูโรเหรียญละ40บาท ส่วนเหรียญอื่นๆย่อยๆที่แลกไม่ได้รับซื้อกิโลละ100บาท รับซื้อเหรียญ10บาทสตางค์ทอนรับตังทอนมาดูเพียงพศเท่านั้น 31 500ถึง 1,000 41 50บาท 42 20บาท 34 20บาท 43 15บาท 53 15บาทดูเพียงพศ รับซื้อเหรียญ50สตางค์ทองเหลืองดูเพียงพศเท่านั้นค่ะไม่ต้องดูอะไรตรงไหนเลยนะคะดูเพียงพศขอให้เป็นพศ2530ค่ะส่งขายได้ 8,000 ถึง 10,000 บาท เหรียญ25สตางค์ทองเหลืองรับซื้อเพียง2พศเท่านั้นคือ2542และ2544นะคะเน้นย้ำเพียง2พศนี้เท่านั้นค่ะ 1,000 ถึง 1,500 เหรียญ25สตางค์ทองเหลืองรับเพียง2พศเท่านั้นค่ะ2542และ2544เพียง2พศนี้เท่านั้นค่ะเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาท เหรียญรัชกาลที่4ช้างในพระแสงจักรพระมหามงกุฎเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400บาท ราคารับซื้อเหรียญ1บาทใหญ่ที่เลิกใช้ไปแล้ว ราคารับซื้อเหรียญครุฑเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญ ราคารับซื้อเหรียญพศ2493รับซื้อเหรียญพศ2500ค่ะ1บาทตราแผ่นดินพศ2500รับซื้อเหรียญละ15บาท เหรียญ5บาทสตางค์ทอนพศ2546รับซื้อเหรียญละ200บาท5บาทเรือหงส์พศ2530รับซื้อเหรียญละ6บาท1บาทครุฑพศ2517รับซื้อเหรียญละ15บาท เหรียญเงิน10บาทรัชดาค่ะเหรียญ10บาทเงินเล็กนะคะรับซื้อเหรียญละ100บาท1สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80บาท เหรียญครุฑตรงพศ2525รับซื้อเหรียญละ20บาท เหรียญ5บาทเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30บาท เหรียญ2ยูโรรับซื้อเหรียญละ40บาท1บาทปี2529ช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละ100บาท1บาทที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติรับซื้อเหรียญละ15บาท 10 บาทสองสีที่ระลึกเอเปกรับซื้อเหรียญละ 30 บาท เหรียญ10 บาทครุฑสองสีที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ 50 บาท 10 บาทสตางค์ทอนพศ 2541 รับซื้อเหรียญละ 50 บาท เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินพศ 2505 รับซื้อเหรียญละ 3 บาท เหรียญกาญจนาปี 2539 ไม่รับซื้อค่ะ รวมนะคะเหรียญเงินก็จะมีรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 4 ช้างในพระแสงจักรพระมหามงกุฎค่ะ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 จะมีอะไรช้างในพระแสงจักรแล้วก็พานนะคะ เราก็เรียกช้างพาน แล้วก็รัชกาลที่ 5 ตราแผ่นดิน รัชกาลที่ 6 อัยราพจน์ พระบรมรูป รัชกาลที่ 7 ช้างเผือกยืนแท่นนะคะ พระบรมรูป รัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 8 ที่มีพระบรมรูปที่ปรากฏว่าผลิตจากเนื้อเงินหาไม่ได้ค่ะไม่แทบจะไม่มีเลยนะคะ จะมีที่เห็นชัดเจนเลยก็คือเหรียญสตังรูที่ผลิตจากเนื้อเงินนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 8 จะมีชนิดราคา 5 สตางค์ 10 สตางค์ 5 สตางค์ 10 สตางค์และ เหรียญเงินโอเคเจอละ มี 5 สตางค์ 10 สตางค์และ 20 สตางค์นะคะเหรียญเงิน เนี่ยค่ะสตางค์รูเงินรัชกาลที่ 8 แห่งความทรงจำในอดีตของหลายท่าน มีใครเคยทันยุคนี้บ้างคะที่คุณยายเหน็บสตางค์เหรียญไว้ที่เข็มขัดแบบนี้ค่ะ เวลาเราจะขอท่านก็แกะออกมาให้ทีละเหรียญใครเคยมีแบบนี้บ้าง